สวัสดีค่ะ ก็จะพามาชมนะคะ เสือพาน เสือพานด่างนะคะ บางทีก็จะเรียกว่าเสือพานด่างสามสีนี่ค่ะ หรือเสือพานด่างลายหินอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาดูลักษณะใบ นี่ค่ะ เป็นลายหินอ่อนสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ พอต้นโตขึ้นนะคะ เสือพานด่าง เป็นให้หน่อที่ด่างเสถียรนะคะ ยังไม่เคยเจอเผือกหรือว่าเขียวเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ลายแบบนี้ทั้งต้นเลยนะคะ ทุกใบด้วยนะคะ อันนี้พอใบแก่นะคะ ลักษณะของตัวลายน้ำหมากก็จะหายไป ก็จะเหลือแต่ตัวที่เป็นลายด่างนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ใบแก่แล้วนะคะ นี่ใบอ่อน นี่ค่ะ ลายเขาจะสวยมากเลยนะคะ สำหรับเสือพานด่างสามสี หรือว่าเสือพานด่างลายหินอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือปลีของเขา ปลีเขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นี่ลองผสมน้ำว้าดูไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ ต้องลองเอานำมาเพาะดูนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาสูงน่าจะประมาณร้อยหกสิบกว่าเซนนะคะ ร้อย ร้อยหกสิบห้าประมาณนี้ รวมยอดปีด้วยนะ เนี่ยค่ะ นะคะ ต้นเขาเล็กค่ะ ไม่ได้โตมากนะคะ ตัวสำหรับเสือพานด่างนะคะ นี่ลักษณะของเสือพานด่างตอนยังเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ แล้วใบเขาใบใหม่ออกมาก็จะเริ่มด่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของเสือพานด่างนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีลายน้ำหมากนะคะ ลายแบบนี้เขาจะเรียกว่าลายน้ำหมาก นี่นะคะ เป็นกล้วยที่ให้ดอกค่อนข้างที่จะดกนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ขุดออกไปบ้างแล้วนะคะ เขาก็ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะ สำหรับเสือพานด่าง แต่ว่ายังไม่เจอเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด่างหมด ยังไม่ตัวเนี้ยด่างเสถียร เท่าที่นุ้ยปลูกนะ ยังไม่เคยเจอเขียวหรือว่าเจอเผือกเลยนะคะ นี่ค่ะ กล้วยเนี่ยที่ติดกับต้นแม่ส่วนใหญ่เขาจะโตไว ถ้าเราขุดออกมาเขาก็จะชะงักสักสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าให้รากเขาเดิน อืม นี่นะคะ อันนี้เริ่มเริ่มแก่แล้ว ใบน้ำหมากก็จะเริ่มหายไปนะคะ นะคะ นี่นะคะ อันนี้เสือพรานด่างกับ ปลาด่างลายหินอ่อนนะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เทียบกัน สวยกันคนละแบบนะคะ ต้นนิดเดียวเองค่ะ เพื่อนๆลองหามาปลูกนะคะ หรือว่าถ้าสนใจก็สอบถามได้นะคะ ที่ ไลน์ N U Y Z I K A นะคะ นี่ค่ะ น่าจะมีเบอร์มีไลน์ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ก็มารับได้ค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยสำหรับตัวนี้นะ ควรมีปลูกนะคะ นี่ นะคะ ตัวลำต้นของเขาเนี่ย ดูไม่ค่อยด่างเยอะนะคะ แต่ว่าใบเขาค่อนข้างที่จะด่างเยอะมาก แล้วก็ด่างเสถียร สำหรับคนที่อยากจะปลูกไม้ด่างนะ ก็แนะนำว่าตัวนี้ก็เป็นสายป่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ ให้ลูกดีลูกดก ก็ลองหากันมาปลูกนะคะสำหรับ เสือพรานด่างนะนี่ค่ะ ลายเขาจะไม่เหมือนกับตัวลายเสือพรานปกตินะคะ ลายน้ำหมากก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ นี่ อันนี้คือด้านหลังใบ นี่ค่ะ เห็นไหม เสือพรานด่างด้านหลังใบเขาก็จะต้องเป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังกับข้างหน้านะ เห็นไหม นี่ค่ะ ข้างหลังเขาก็ยังด่างเลยนะคะ พวกเสือพรานด่าง ลายเขาจะสีสวยมาก นี่ค่ะ สวยจริงๆนะสำหรับตัวนี้ ลองมาสะสมกันนะคะ ราคายังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะสำหรับ ตัวสายป่าตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ หรือว่าลองหาซื้อนะคะ ตามเพจต่างๆนะคะ ก็น่าจะมีขายนะ มีขายนี่ปลีของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ยังไงวันนี้นี่ก็ลาไปก่อนนะคะ พาเพื่อนๆมาชมเสือพรานด่างลายหินอ่อนที่กำลังออกปลีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ